อ๋อ เปียแล้วน้อย
ไม่อยากโต๊ะ
เข้าหลังมุดเข้าหลังมุด
มันก็โอ้โหน่ะ
ก็ ครับกราบสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลนะครับก็ได้นำพี่ๆนะมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลง6นะครับ วันนี้ก็มาเจอน้าตู่ครับ นัดกับแกไว้ตั้งแต่ตะวันแล้วครับ น้าตู่เทพบรรทมนะครับ นี่ก็น้อยภูมินะครับ
กราบไหว้สาสวัสดีครับ
นี่ น้าแบงค์นะครับน้าแบงค์ก็เล่นเร็วอยู่นะครับ แหมน้าตู่นะครับน้าตู่เทพบรรทมนะครับ
ร่มบังร่มบัง
ร่มบัง ครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อไปนะครับนะครับก็จะขอจัดของเข้าที่เข้าทางก่อนครับ นะครับ มาดูอาหารน้าตู่นะครับ น้าตู่เทพบรรทมฟิชชิ่งนะครับ
ฝากไว้ด้วยครับผม
ครับ
หางดงนะครับผมเริ่มมีแล้วนะครับผม
ครับ
ในส่วนของที่อื่นถ้ายังไม่มีก็ inbox หาผมได้เลยนะครับผม ฝากด้วยครับ
โอเคครับ เทพบรรทมฟิชชิ่งนะครับ หัวตาลเทพบรรทมนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อ น้าตู่ได้นะครับน้าตู่เทพบรรทมนะครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ Facebook ไว้ให้นะครับ นี่คือน้าแบงค์นะครับ น้าแบงค์ก็ มาตั้งแต่ ตอนเช้าแล้วนะครับ ได้เป็นหลายตัวอยู่นะครับ
โอ้ไป ฟาดที่เลือด เขาสวัสดิ์ที่เลยน่ะ เพราะว่ามันยิ่งยาวก็ยิ่งนะมันยิ่งยาวกว่านะ
สองมือมันอ่ะ มือเดียวมัน มือเดียวเองซองรู้แหละ ตัวอย่างเสียงเนี่ย
ยอมรับว่าแก้ไฟเลย แก้ไฟเนี่ยคือแบบ อันนี้มันไม่ใช่แก้ไฟมันเป็นไฟเบอร์ล้วนเลยนะ
เวทคิดครับ เวทคิดให้เข้าป่าปะเนี่ย เข้าไหม มายังเงี้ยงเนี่ยป่ายังเงี้ยง แล้วก็
ก็ได้อะพี่
อันนี้ที่ไหน700ลงตรง
เป็นร้อยปลายก็โอเคนะ
จะต้องกลับบ้านนะครับผม
เหยื่อที่ใช้ผสมวันนี้นะครับ เป็นของหน้าตูเทพบรรทมนะครับ
ก็ยังพอได้เอาตัวรอดได้ครับผม
หัวตาลนะครับ ของหน้าตูเทพบรรทมนะครับ
ขอโชว์แกหน่อยอะ
อ้าว ลองดูครับ
ของไอ้ตู
ครับสนใจก็ติดต่อ ตามเบอร์โทรเลยนะครับ เบอร์โทร
ไหนๆนะถ่าย
เบอร์โทรหน้าตูนะครับแน่ เบอร์โทรชัดเจน
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวดูวิธีผสมครับ ถุงนี้1 กิโลนะครับ1 กิโล ลำ1 กิโล ขนมปัง1 กิโลนะครับ แล้วก็ หัวตาล1 กิโล ใส่ไปเลย นี่
นะครับ
ผสมเลย
ปลารวมเท่านี้
นะครับ
ก็มี ไซส์สวยๆครับหนึ่งตัวแล้วปลาบ้านะครับผม
อย่างละ1 กิโลจบเลยนะครับ
ถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้เราจะย้ายไม้ โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากน้าๆด้วยนะครับผมสนใจก็ inbox สอบถามได้นะครับผมส่วนของลำผมทำมาให้ดูแล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ inbox มาสอบถามได้
โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ
ขอเวลาผสมเยอะครับ
ท้ายนี้เราขอขอบคุณนะครับ
มาแล้วครับนะพายุฝนครับ โอ้โห พายุลูกใหญ่เลยครับ ไปอ่างไหนก็เจอฝนตลอดนะครับแบบหัวเป็นอย่าง ฝนฟ้าเนี่ยมันชอบแกล้งกันนะครับเวลาออกหมายมันตกตลอดนะครับ อ่ะ เปียกแล้วน้อย
ไม่อยากโต๊ะ
เข้าหลังมุดเข้าหลังมุด
มันก็โอ้โหนะ โอ้โห
หลบฝนครับหลบฝนครับนะพายุมาครับดูครับดูขึ้นน้ำโอ้โห คลื่นนะครับมหาสมุทร นะครับนั่นนะตรงไหนบอกเก็บของกลับหมดแล้วครับมีพายุกันครับ พายุมาแล้วครับหลบครับหลบครับอันตรายมากครับฟ้าผ่านะครับ
อย่างนั้นรุ่นนี้ต้องโนเทปก็ว่า
เอาละครับไหนดูหน่อยเราน้อยปลายังกี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย6 โมงแล้วกันนี่
ผมว่านะ
มาดูหน่อยเหรอ
รุ่นนี้มันต้องปล่อยสายเซฟ
โอ้ยปลานิล
นี่ครับ เบ็ดของใครนะ ไม่ได้ไอ้แบงค์
มา ปลานิลมาแล้วหนึ่งตัวนะ ใช้สวยๆนะครับนี่ โอเคครับ อ่ะปลดใส่กระชัง
เบ็ดเหลียว เบ็ดเหลียวก็เดียวลงอ่ะนี่เบ็ดนี่ก็เอาเดียวลงอ่ะกินมะขามเลยว่ะ แห่น่ะใครของไอ้ตัว อะไรละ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  นี่อย่าง อ๋อนั่นแน่แล้วมันตกมา
ฝนตกแล้วครับนั่นนะครับ
เนี่ย
น้าแบงกับน้าภูมิก็
หลอกแก
ยังสู้กันอยู่นะครับ
ดูของ จะไปงานที่ไหน
นาดินก็ ค่ำคืนนี้ก็ยังเงียบนะครับ3 4 5 6 7ลงตรงนี้7คันนะครับ มีข้างน้าแบง อยู่ข้างน้าแบงเห็น2หลังนะครับ พูนครับ อยู่ข้างๆนู้นครับ9หลังครับ10หลังนะครับทั้งหมด10หลังพอดีนะครับที่ลงไป เอาขึ้นเก็บไว้บนหลังหนึ่งแล้วครับ ฝนมาแล้วครับนะครับ น้อยมาลบฝนน่ะน้อย เยอะละ มาแล้วครับพายุมาแล้วครับ ก็ กางผ้าใบไว้นะครับ เนี่ยฮะ
เอาแม่ ลูกเขาหุ่มเนี่ยเดี๋ยวมัน
ที่หลับที่นอนของเรานะครับคืนนี้นะ อย่างดีที่ทำไว้ก่อนตั้งแต่ ตอนเช้านะครับ ถ้ามาทำไว้นี่คืนนี้คงไม่ได้นอนแล้ว ดีนะครับ อย่างดีที่ทำไว้ครับ ที่หลับที่นอนของเราคืนนี้นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ครับอรุณสวัสดิ์ครับนะทุกท่านครับ วันนี้วันที่2 พฤษภาคมนะครับ 2564ครับที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลง6ครับ ไปครับลุยกันเลยครับ เราลุ้นวันที่2นะครับ ให้ได้แปลงกี่ตัวนะครับ วิวตอนเช้านะครับ สวยครับ มีฝนตกแต่คืนนะครับ พายุเข้านะครับช่วงนี้นะครับ ก็ฟ้าหลังฝนก็ย่อมสดใสเสมอครับ หลังจากฝนตกเสร็จก็ ธรรมชาติที่สวยงามก็ มาโผล่มาให้เห็นครับ มีหมอกมี ไอน้ำครับขึ้นบนผิวน้ำครับถือว่าสวยงามครับ เริ่มมีน้าๆเพิ่นมาตกปลากันแล้วครับ ครับมื้อเช้าครับนะครับ ไก่ลอยฟ้า โอ้โห แตกแล้วครับ ตัวแรกของเช้าวันนี้ ปลาบ้านะครับนะครับ แหวม ปลาบ้า ปลาบ้า ปลาบ้ามาอีกแล้วครับ ทำไมอ่ะ อาหารเต็มที่ผม
อ๋อ
ฟุกนี่ว่า
ลองยกมาบ่ได้อะ ยกบ่ได้ก็โดน
ปลานิล
กินตลอดนะน้ำเตรียมอาหารมันนอน
ปลานิล ได้บอก ผมถุงแวะเหมือนกันเนาะ
นั่งเฝ้าที่สักเดียว
ต้องเฝ้าเนี่ย กินเนี่ยนี่เนี่ยเวลานี่เลยเนี่ยว่ากัน
พอนี่ให้ได้ห้าตัวส่งให้พอกันเลย
ออกอ่ะ
พอกัน
นึกว่าปลาขาวอ่ะใช่
เนี่ยปนี้น้อย ไฟแฮมเหรอ
มีน้อย
ลืมแล้วบอกเฮ้ยเด็กง่ายดีนะ แค่พวกบักกินนะ คิดเองนะ นี่อย่างไม่โผมว่าไส้ไก่เนี่ย
ไก่ไก่
กินไส้ไก่หมดเลยอ่ะ
อีกก่ออีเตอ หรอเป็นน้อย
เนี่ยฝันว่าจะกินแข็งพวกเรา
เขาแอบอ่ะ
มัน ถูกนี่
นี่น้อยอีกแล้ว ให้ภูมิเอาแล้วแม่มาโชว์กล้องหน่อยนะ
กระจาย
ถ่ายแล้วฝาเอาขึ้นมาเลย
กระจายจะปล่อยเซฟเร็ว
โอ้
ก็เนี่ยมันบอกว่า no save เนี่ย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  no save ของเต้เนี่ยเนี่ยเนี่ย no save no save ของเต้เนี่ย ไปโชว์หน่อย เอานะครับฉลามเขียวรุ่นนี้ no save ของเต้เลยนะครับก็ต้องปล่อย safe ครับ
ใหญ่เกิน
เต้เอา no save กับบอก no save อ่ะ
เดี๋ยวลงน้ำละเดี๋ยวลงน้ำละแผล
no save ของจริง
โอ้ยไม่โกงให้งง
การสอนได้แต่เจ้าแล้ว
มาโชว์เหรอผมโชว์กล้องหน่อยเหรอ
นี่นะครับ รุ่นนี้ปล่อยแล้วเลยนะปล่อยที่ปุ่มเต็มคาบ
ครับนานาครับตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วครับ มาดูน้อยภูมิเมื่อช่วงบ่ายเป็นไดพ่องนะครับ
อาการมันฟ้องนะครับ
อะไรน้อยตอนบ่ายเป็นไดพ่องครับ
อาการมันฟ้องนะครับ กินได้วันค่ำ ผมจะปไก่แล้วว่าได้ก็ว่า
เป็นได
ก็เป็นได้ก็ทุ่นผมจมนะครับ
เติมเกาะใส่เลยจ้ะ วัดไหน นี่
เนี่ยไปเลย เดี๋ยวก่อน
บ่ายแล้วครับบ่ายแล้วครับนะครับ
คือว่ามัน
วันนี้สัก3 โมง 4 โมงครับจากกลับบ้านนะครับ ออกจากที่นี่ประมาณสัก 3-4 โมงครับ พอแล้วครับ กลับบ้านเหลือเวลา เห็นสักหน่อยครับไปพักผ่อนที่บ้านครับ ออกนี่เจ้าหน่อยครับวันนี้ เดี๋ยวรอลุ้นเห็นสัก2 ชั่วโมงนะครับ
เอ๊ะ ฝั่งซื้อเสือ ย้อนละย้อนละย้อนละ
นี่กินกันเอา มันมาเต้เนาะ
หมายความว่าอะไรวะ
เราไปรอลุ้นเห็นสัก2 ชั่วโมงครับนะครับ หอนี่ต้องไอติมครับ ครับตอนนี้ก็เวลา4 โมงแล้วครับนะครับเดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับทริปวันนี้นะครับ วันหยุดวันแรงงานนะครับ ผมได้มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำสหกรณ์แปลง6นะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับทริปนี้ก็ มากับน้อยภูมิกับน้าแบงค์นะครับรวมทั้งหมด3 คนนะครับได้มานอนตั้งแต่ ตอนบ่ายวันเสาร์นะครับ ออกวันอาทิตย์4 โมงครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับ ก็ เป็นปลานิล
ป๊อกป๊อก
ปลาแบ้นะครับปลานิลปลาแบ้ มันเป็น ไซส์แบบค่อยใหญ่นะครับ แต่ก็หนักอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ จะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับน้าๆครับฝากกดติดตามช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับน้าๆครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆน้าๆจะได้เข้ามารับชมได้นะครับสำหรับวันนี้ช่องเจมส์ฟิชชิ่งล้านนาชาแนลขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับน้าๆครับ สวัสดีครับ กลับก่อนครับ
หันข้างๆหันข้างๆเหรอ